ชื่อชื่อสมทรงนาคแสงทองนะคะ ชื่อชื่อทางธรรมพ้นทุกข์ชื่อเล่นติ๋มค่ะ วันนี้ก็จะจะมาเล่าเหตุการณ์นะคะ ที่ที่เมื่อวาน เอ่อที่ที่เมื่อวานที่เอ่อถอนหญ้าไดไดหญ้านะคะ แล้วก็ แล้วก็พอไปครั้งที่สองนะคะ มีมดมดเยอะเลยที่มาเอ่อถอนไปก็ก็มากัดมากัด ตอนนี้ก็พอดีพอดีไปอ่าดึงดึงต้นสาบเสือแล้วค่ะ ก็ลองเอาสาบเสือน่ะ เอาเอาใบสาบเสือนะคะ มามามาทา ทาดู เออ ก็ได้ผลเนาะมดมดไม่มากัด ก็เลยถือโอกาสนำ นำอันนั้นน่ะที่ที่ที่ใบสาบเสือเลยค่ะ มามาพันพันเป็นวงวงกำไลเลยค่ะ แล้วก็คล้องข้อมือ <laughs> คล้องข้อมือและกันมดกันแมลงได้ ก็ดีค่ะ ที่เออที่เกิดปัญญาตรงนี้ได้นะคะ อ่า แล้วก็ แล้วก็วันวันวันนี้ค่ะ ต่อเนื่องถึงวันนี้นะ วันนี้ตั้งแต่เช้ามาก็ก็เข้าพุทธชนะทุกข์แล้วก็ยังยังไม่ได้ลงลงสนาม <laughs> ไปไปถอนหญ้าก็เลยขอขอพูดถึงตรงนี้ค่ะ ก็พอได้ส่งแล้วก็มามาเขียนซ่อมแล้วก็มา เออ ก็ซ่อมซ่อมเสร็จแล้วก็เขียนผิดอีกก็เรียงลบไม่เป็นอีก <laughs> ก็ตอนนี้ก็ยังค้างอยู่ แต่เขียนได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถ้าถ้าเผื่อว่าเดี๋ยวลบเดี๋ยวจะให้ให้ผู้รู้จิ๋วช่วยค่ะ พอพอลบเอ่อพอเขาลบให้แล้วก็จะส่งห้องใหญ่ไปทางวิชารามตรงนู้นเลยค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถ้าจะมีเรื่องใหม่ก็ให้ให้เข้าไปพูดใหม่ <laughs> ก็ก็ขอเอ่อ แสดงสภาวะธรรมแค่นี้ค่ะ ไม่ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรแล้วสาธุค่ะ
สาธุค่ะป้าติ๋มที่มารายงานให้ทราบนะคะ โอ้
ค่ะ
ใบสาบเสือนี่ช่วยแก้คันได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ แก้มดอ่ะมดมดกัดเดี๋ยวนั้นแล้วก็ก็ไม่มาเลยค่ะ <laughs> เออ แล้วมันหอมหอมนะใบสาบเสือแต่เอามาทานสดได้นะคะ แต่ว่าอย่าทานเยอะ ทานแค่ใบสองใบ
ค่ะ
<laughs>
โอ้เป็นความรู้ใหม่ออนเคยใช้แต่กับแผลสดค่ะ
ค่ะ
พอ
อ๋อ
พอโม่บอกว่าแก้มดกัดแก้คันได้ด้วยเนี่ยเออเป็นเรื่องดีนะคะ เนี่ยเออค่ะ
เนี่ยเขาเขา ถ้าเรามาขยี้กับน้ำนะทากันแมลงยิ่งดี อันนี้พอดีตอนนั้นอยู่แห้งๆ ก็ใช้โปะแขนเลยทำเป็นกำไลเขาก็ไม่มา <laughs> อ่าโอ้ ถอนไปกัดไป <laughs> จะสู้นะก็หา นี่ก็ใช้ปัญญาทีละนิดละหน่อยเนาะ ก็ ก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์ <laughs> อาจารย์ที่แบบว่าต้องเป็นหมอดูแลตัวเองกัน <laughs> กันเถิดแล้วแต่ภูมิปัญญา ค่ะ
ป้าติ๋ม
อันนี้มีค่ะ
อืม
ค่ะสาธุค่ะก็มีมีความสุขกับการเขียนการอ่านนะคะเออตอนนี้แต่ก็ต้องก็ต้องไปงานอื่นบ้างแต่วันนี้ครึ่งวันแล้วอยู่อยู่ในอะไรนะเอองานในค่ะก็ก็มีเอ่อก็มีความสุขในงานในเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวทานข้าวมีกำลังแล้วเดี๋ยวจะไปปฏิบัติงานนอกต่อ <laughs> ก็คือเนี่ยลงลงสนามค่ะ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
<laughs>
ค่ะเราปฏิบัติกันทั้งงานนอกและงานในเนาะ
ค่ะค่ะ
เชิญพี่โสค่ะ
ค่ะ เรื่องเรื่องสาบเสือเนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้พี่ก็ยังไม่ยังไม่เคยได้ได้ทดลองนะคะ พอดีน้องน้องสะใภ้ของพี่อ่ะ คือตอนแรกพี่เรียกใบสาบเสือ แต่แต่ทางใต้เขาจะเรียกใบ ใบ ใบอะไรใบใบอะไรราราสักอย่างเนี่ยจำจำไม่ได้ เขาก็บอกว่า เออเขาอะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเขาจะเขาจะมีปัญหาเรื่องการฉี่ไม่สุดและปวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาเขาก็เก็บมาแล้วเขาก็เอามาให้พี่ดูก็บอกเนี่ย
อืม
เวลาเขามีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยก็จะกินใบไอ้นี่ ถึงพี่บอกอ้าวนี่มันใบสาบเสือนี่พี่ถามว่าเขาเอา
อืม
ไงก็บอกเขาเอามาต้มแล้วเออแล้วดื่ม ถึง เออเขาไปเห็นพี่เขาไปเห็นพี่กลั่นพี่พี่กลั่นเออใบสาบเสือวันก่อนพี่จะทำสาบเสือรางจืดย่านางอะไรอย่างเงี้ยพี่จะกลั่นแยกไว้เป็นเป็นแต่ละแต่ละชนิดแต่ละชนิดอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาไปเห็นเขาบอกว่าเนี่ย ตัวเนี้ยที่เขากินแล้วคือเหมือนกับว่าเป็น เอ่อเป็นยา ที่ที่แผนโบราณที่ปู่ย่าตายายเขาบอกมา ซึ่งซึ่งเขาก็ทำตามกันมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกโอ้ก็ดีเนาะแต่พี่ก็ไม่ยังยังไม่เคยรู้ พี่บอกคือคือถ้าเราเอามากลั่นแบบเนี้ยเป็นน้ำใสๆแบบเนี้ย มันจะเข้มข้นเป็นเป็นหัวมันเขาก็บอก เอออันนี้ก็ดีนะทีหลังเขาได้ไม่ต้องต้มก็จะมาเอาของพี่ แล้วพี่ก็ให้เขาไปก็บอกเออมันมันก็ดีอะเขาไม่ต้องต้มกินนี้ดีกว่ากินต้มอย่างเงี้ย ก็ก็ก็อ๋อพี่ก็เพิ่งเคยรู้เหมือนกันว่าว่ามันมันใช้ได้อะค่ะ
อืม
อืม
ขออนุญาตค่ะ
ไอ้แล้วแล้ว
ขออนุญาตค่ะนี่นี่ก็เป็นเป็นผักสดทุกวันเลยค่ะทานกับข้าว <laughs> เป็นผักสดวันละใบสองใบค่ะ ค่ะทานดีมากค่ะคู่กับออมแซ่บป่าด้วยวันนี้วันนี้ออมแซ่บป่าเขาลวก <laughs> ค่ะ ใบใหญ่ดี
อ๋อแล้วถ้าใส่เวลาเอามาใช้ของน้ำกันนะคะสมุเอ่อสรรพคุณเขาเหมือนกับสดไหมคะพี่พี่โส
ไม่เหมือนค่ะไม่ไม่ไม่เหมือนสดค่ะเพราะมันจะเข้มข้นกว่า
อ๋อค่ะ
มันเข้มข้นกว่าแล้วมันก็มันก็เหมือนกับเราทำเอ่อสกัดย่านางอะไรค่ะเหมือนกับเรากลั่นย่านางอ่ะคือถ้าย่านางเราเอามาทำสดมันก็เป็นคลอโรฟิลมันก็จะมันจะให้พลังงานแต่พอเวลาเราเอามาสกเราเอามากลั่นเนี่ยมันก็จะมันก็จะเป็นมันมันก็จะแปรสภาพเป็นเรามาใช้ฟื้นฟูฟื้นฟูเซลล์มันจะมันจะเข้มข้นกว่า
อืม อืมเหมือนกับสรรพคุณทางยาเขาจะเยอะกว่าใช่ไหมคะ อืมค่ะ นี่ก็เป็นความรู้นะคะ ของภูมิปัญญา ชาวบ้านของเรานะคะ ซึ่งเป็นยา ที่ที่ใช้มานะออนตอนเด็กๆเนี่ยออนก็ใช้ตลอดนะไอไอใบสาบเสือเนี่ยค่ะ ถ้าโดนอะไรกัดหรือว่าเออไม่ใช่ไม่โดนกัดถ้าโดนมีดบาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก็จะใช้ ไปหยิบอันนี้แหละมาทำตอนเด็กๆก็ทำเป็นสร้อยนะคะ <laughs> เอามาสร้อยคอห้อยห้อยแขน เออ
ห้ามเลือด เราจะการห้ามเลือดส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่แต่ล่าสุดอ่ะพี่ลองใช้พี่ลองใช้เอ่อใช้มาแช่ เอ่อคือ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ก็ร่างกายไม่สมดุลแล้วก็ เออ พอพอไม่สมดุลแล้วผิดศีลด้วยมันก็มาเยอะมัน <laughs> ลิซิดวงทวารค่ะ คือมันหายไปสิบกว่าปีแล้วแล้วอยู่ๆมันก็โผล่มาตอนที่เรากำลัง
อืม
เรากำลังเมามันในการผิดศีลนะคะ <laughs> แล้ว
<laughs> มาเตือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วมันมันมาแบบโอ้โหชนิดที่ แบบเอายังไงก็แทบจะไม่อยู่เลยพี่ก็โอ้ยเอาไงดีนะที่เคยทำมามาทั้งหมดมันไม่ไปไม่มาเลยพี่ก็เลยเอาใบสาบเสือนี่แหละค่ะ เอามาต้มด้วย
อืม
ต้มแล้วก็ทั้งใบสาบเสือ ทั้งเอ่อผงถ่านทั้งน้ำฉี่ แล้วก็แช่ มันได้ผลนะ มันได้ผลมันลด
อืม
มันลดการอักเสบลดอาการคันก็เลยว่าอ๋อแต่ก่อนเราไม่เคยไม่เคยเอามาทำแบบนี้ พอเรามาทำโอ้มันก็มันมันดีอ่ะมันก็ได้ผล ก็ก็เลยตอนนี้ก็เลยอ๋อตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่มันลดการอักเสบ มันลดการอักเสบได้
อืม
มันน่าจะมีเยอะแหละสรรพคุณของเขาน่าจะมีเยอะอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> โอเค โอ้บ้านเรานี่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะถ้ารู้จักเนาะสิ่งที่อยู่ใกล้รอบตัวของเราเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ในคุ้มค่าจริงๆค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปที่อ่าพี่สุดใจโสหาบค่ะเชิญพี่สุดใจค่ะเชิญพี่นิดค่ะ พี่นิดเปิดไมค์ก่อนค่ะ